สวัสดีครับผม วันนี้นะครับอยู่กับผมแม็กกี้ครับกับ 3 Minuets ครับวันนี้ครับผมจะมารีวิวสาขา Communication Art หรือ CA หรือสื่อดิจิทัลของวิทยาลัยนานาชาติเซนต์เทเรซาครับ เรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่าสาขานี้นะครับมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลย ครับสำหรับห้องแรกนะครับของสาขาสื่อดิจิทัลมีเดียเนี่ยจะเป็นห้อง การแสดงนั่นเอง จะเห็นได้ว่าห้องสาขาเราเนี่ยครับมีห้องการแสดงที่ใช้สำหรับในการเรียนนะครับ ครับห้องนี้นะครับก็จะเป็นห้องการแสดงที่ใช้สำหรับ ประกอบการเรียนวิชาการแสดงครับ และนอกจากวิชาการแสดงแล้วเนี่ยยังมีวิชาการพูดด้วยครับ และนอกจากนี้ครับ ห้องนี้ยังใช้ในการแสดงละครการฉายหนังในกิจกรรมของ นักศึกษาสาขา Communication Art ให้แก่บุคคลภายนอกด้วยครับเนี่ยเป็นห้องที่น่าสนใจจริงๆเลยครับเนี่ยว่าแล้วเราไปดูห้องอื่นกันดีกว่าว่ามีอะไรกันอีกบ้าง ไป และห้องนี้นะครับก็เป็นห้องถ่ายรูปนั่นเอง ห้องนี้ครับเป็นห้องที่นักศึกษาเนี่ยใช้ในการฝึกทักษะการถ่ายรูป และใช้ถ่ายรูปสำหรับในงานของตัวเองครับ จะเห็นได้ว่าเนี่ยทางเราเนี่ยมีอุปกรณ์ให้กับของนักศึกษาไว้ใช้ประกอบกับการถ่ายรูปของตัวเองครับ ครับและอีกห้องหนึ่งครับที่เป็นห้องสำคัญของสาขา Communication Art ครับ นั่นก็คือ ห้องคอมพิวเตอร์ครับ ห้องคอมพิวเตอร์เนี่ยใช้ในการตัดต่อถ่ายงานต่างๆครับ เป็นห้องที่เอาไว้เก็บไฟล์งานไฟล์วิดีโอสำหรับการตัดต่อต่างๆ และด้านหลังครับยังมีห้องที่เอาไว้อัดเสียง ซึ่งเอาไว้สำหรับคนที่ชื่นชอบในการร้องเพลงมาอัดเสียงครับผม ครับแล้วต่อไปครับเดี๋ยวเราไปดูห้องอื่นกันเลย ในส่วนของอีก 2 ห้องที่เหลือครับ จะเป็นห้องที่ใช้สำหรับการเรียนการสอนของนักศึกษาสาขา CA ครับ จะเป็นห้องที่อาจารย์ประจำสาขาเนี่ยใช้ในการสอน วิชาประจำสาขาให้แก่นักศึกษาของสาขานี้ ไม่ว่าจะเป็นวิชาการพูด วิชากฎหมาย วิชาสื่อโทรทัศน์ และวิชาอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับหลักนิเทศศาสตร์ครับ และสุดท้ายนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจที่จะเป็นพี่น้องร่วมสาขากัน หรือสนใจที่จะเป็นคนรู้ใจเนี่ยก็สามารถเข้ามาเรียนต่อศึกษาต่อได้ที่สาขา Communication Art ของวิทยาลัยนานาชาติเซนต์เทเรซานี้นะครับ และก่อนจากกันครับทางเราเนี่ย ก็ขอฝากเพจ Digital Media STIC ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ